สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ขอนำเสนอการดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองดังนี้ ด้วยสภาพบริบทของอำเภอสามโก้ พื้นที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตร จากสภาพปัญหาที่ได้ จากการสำรวจและการวิเคราะห์ข้อมูล ผลผลิตที่ได้ส่วนใหญ่มาจากพืชผักที่ปลูกโดยการใส่ปุ๋ยสารเคมี ซึ่งส่งผลกระทบด้านสุขภาพ ด้านค่าใช้จ่าย และด้านสิ่งแวดล้อม ดังนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโก้ ซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษา ได้ร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน หน่วยงาน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นหลักสูตรส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกพืชผัก โดยไม่ต้องใช้สารเคมี มีวิธีการขับเคลื่อนการทำงาน โดยใช้นวัตกรรมสามโก้โมเดล ดังนี้ S Survey การเตรียมการ A Action การดำเนินงาน M Management การจัดการ K Knowledge การจัดการความรู้ O Outcome ผลตอบรับที่เกิดขึ้น Survey คือการสำรวจสภาพปัญหาบริบทชุมชน ความต้องการเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพ ช่องทางการตลาด การแต่งตั้งคณะทำงาน และประเมินผลการดำเนินงาน Action เริ่มจากการทำบันทึกความร่วมมือในการขับเคลื่อนการทำงาน กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการทำงาน กำหนดมูลค่าทางการตลาด ช่องทางการตลาด การเตรียมความพร้อม กับการรับรองคุณภาพสินค้าจากมูลนิธิ MOA และเตรียมการในเรื่องของการจัดทำแผนการดำเนินงาน โดยใช้หลักสูตรเกษตรธรรมชาติ เรื่องของการเตรียมดิน การเพาะเมล็ด การปลูกพืชตามฤดูกาล การปลูกผักที่ปลอดภัย Management การบริหารจัดการ เรื่องของการนิเทศ ติดตามผล การรายงานผล และมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลการดำเนินงาน Knowledge การจัดการความรู้ เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการขับเคลื่อนการทำงาน และเกิดองค์ความรู้จากภูมิปัญญาในท้องที่ เกิดแหล่งเรียนรู้ มีศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ ทั้งนี้ได้มีการถอดองค์ความรู้ เป็นสื่อการเรียนรู้ ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำสื่อการเรียนรู้มาใช้ในการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้เกิด ผลตอบรับ Outcome ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ชุมชน และเครือข่ายเห็นคุณค่า นำไปขยายผลในพื้นที่ เกิดแหล่งเรียนรู้ 30 ตารางวา เพื่อความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้สถานที่หน้าบ้านพักท่านนายอำเภอสามโก้ สถานศึกษาได้รับการยอมรับ ได้รับความร่วมมือ มีภาคีเครือข่ายในการทำงาน เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน และได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปี 2562 ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ได้รับรางวัลโครงการ 1 จังหวัด 1 ศูนย์เรียนรู้ จากอธิบดีกรมการปกครอง ปี 2564 พร้อมเงินรางวัล 50,000 บาท ส่งเสริมเครือข่ายศูนย์เรียนรู้บ้านหนองกลาง ได้รับรางวัลโครงการ 1 จังหวัด 1 ศูนย์เรียนรู้ จากอธิบดีกรมการปกครอง ปี 2565 พร้อมเงินรางวัล 60,000 บาท ปัจจุบันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโก้ เปิดตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตรธรรมชาติในทุกวันศุกร์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามโก้ และขยายผลสู่ตลาด King Power รางน้ำ กรุงเทพมหานคร สรุปได้ว่าการนำนวัตกรรมสามโก้โมเดล มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เน้นเรื่องหลักสูตรเกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ และควบคุมคุณภาพด้วยวงจรเดมมิง ทำให้อาชีพที่ทำเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มั่นคงด้านอาหาร ด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม มั่งคั่งด้านการลดรายจ่าย สร้างอาชีพ ลดต้นทุน ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ยั่งยืนด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการขยายอาชีพของชุมชน ทั้งนี้ยังตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติในประเทศไทยอีกด้วย ขอบพระคุณค่ะ